การแต่งงานแบบมีคนอื่นจัดหาคู่ให้หรือที่เรียกว่าการคลุมถุงชนนั้นเคยเป็นธรรมเนียมปกติทั่วโลกแต่เสื่อมความนิยมไปแล้วในหลายแห่ง บางประเทศโดยเฉพาะอย่างยิ่งในตะวันตกการแต่งงานโดยไม่สมัครใจถือเป็นความผิดทางกฎหมายอีกด้วย การแต่งงานแบบคลุมถุงชนอาจถูกมองว่าล้าสมัยและไม่ใช่วิธีที่ได้ผลในการสร้างครอบครัว แต่ไม่ใช่กับอินเดียดินแดนที่ยังคงอบอวลไปด้วยความเชื่อเก่าแก่โบราณพันปีแห่งนี้
การแต่งงานในอินเดียเรียกได้ว่าเป็นการแต่งงานที่มีเงื่อนไขและขั้นตอนมากมายที่สุดในโลกประเทศหนึ่ง ทั้งทางประเพณี กฎหมาย และระบบวรรณะ ในอดีตนั้น พ่อแม่หรือครอบครัวจะเป็นผู้มีอำนาจชี้ขาดในการจัดหาคู่ครองที่เหมาะสมไว้ให้ลูกหลาน เรียกได้ว่าเป็นการแต่งงานแบบคลุมถุงชนขั้นเด็ดขาด ปัจจุบันแม้ว่าจะเริ่มมีการแต่งงานแบบเลือกคู่เองบ้างแล้ว แต่การคลุมถุงชนยังคงเป็นรูปแบบหลักเกือบทั้งหมดของการแต่งงาน ชูจอยจากกราบาตี ชายหนุ่มท่าทางเศร้าสร้อยคนนี้ เป็นคนหนึ่งที่ไม่เห็นด้วยกับการแต่งงานแบบคลุมถุงชน นับว่าเขาได้ทำอย่างที่ตั้งใจ เพราะแฟนสาวคนที่คบกันมากว่าเจ็ดปี เป็นผู้หญิงที่เขาเลือกเอง ไม่ใช่พ่อแม่หรือครอบครัวจัดหามาให้ เป็นเจ็ดปีที่ราบรื่นยืนยาวมาตลอด จนกระทั่งหกเดือนที่แล้ว ชูจอยพบว่าแฟนสาวเปลี่ยนไป พฤติกรรมที่น่าสงสัยนำไปสู่ข้อสันนิษฐานว่าเธออาจมีผู้ชายคนอื่น
আমি একটা ইনভেস্টিগেশন করাতে এসেছি, প্রিম্যাট ইনভেস্টিগেশন, যে আমার যার সঙ্গে আর কি আমার যে বিয়ে হবে, আমার সাত বছরের রিলেশন ছিল। তো তারপরেও আমার মনে হয়েছে কিছু একটা প্রবলেম চলছে, মানে ওর কথাবার্তাতে, ওর অ্যাটিটিউডে, ওর বিভিন্ন সময় আগে যেরকম ও ফ্রি থাকতো, এখন বলছে বিভিন্ন রকম কাজে ব্যস্ত আছে, কিন্তু যখন ফোন করছি সবসময় বলছে busy busy busy. তারপরে যখন আমি ওকে চেষ্টা করছি কল করবার, তখন বলছে যে আমি ব্যস্ত ছিলাম, বস ফোন করেছিল। তারপরে আমি ওর বসকেও চিনি, বস আমার বন্ধু।
และชายในเสื้อเชิ้ตสีขาวแขนยาว แว่นตากรอบสีเข้ม และเรียวหนวดดกดำเหนือริมฝีปากคนนี้ จะมาเป็นผู้คลายความคับข้องใจให้เขา ทรอยเป็นนักสืบเอกชนที่ชูจอยจ้างให้ตามสืบพฤติกรรมและสาเหตุการเปลี่ยนแปลงไปของแฟนสาว ในสำนักงานนักสืบเล็กๆนี้ มีหญิงสาวเป็นผู้ช่วยหนึ่งคน หน้าที่ของเธอคือคอยค้นหาและเก็บรวบรวมข้อมูลต่างๆ นักสืบเอกชนเป็นอาชีพเสริม ที่เขาบอกเราติดตลกว่าเป็นงานอดิเรก เพราะอาชีพหลักของทรอยนั้นคือการเป็นเจ้าของโรงแรม ก่อนหน้านี้เขาเคยรับราชการเป็นตำรวจ จึงอาศัยความเป็นตำรวจหาช่องทางเข้าถึงข้อมูลการใช้โทรศัพท์ของแฟนสาวของชูจอยมาได้ จากการตรวจสอบการใช้งาน นักสืบทรอยพบจุดน่าสังเกตหลายอย่าง ไม่ว่าจะเป็นหมายเลขและเวลาในการใช้โทรศัพท์
These are the call detail record. We have collected two call detail record for two mobile numbers. Subject using, subject means uh, she using one number uh, for WhatsApp and one number for calling. Okay. The WhatsApp number is nothing. There is no call at all. You can see, you can see it. There's no call at all. Only bank, uh, bank uh, S M S or nothing. Nothing is there. But the calling number, the calling number, and as per the call detail record, we have found that the subject was in Agartala.
ระหว่างที่รอผลการตรวจสอบข้อมูล ชูจอยมีสีหน้ากังวล การตรวจสอบข้อมูลการใช้โทรศัพท์กินเวลาไม่นาน และข้อสันนิษฐานของชูจอย มีแนวโน้มเป็นความจริง
What you know, client know, client knows that subject uh, is his maternal house, is in her maternal house. But right now, as per our call detail record, the tower location showing that she is in Agartala. Not she is in, she was in Agartala for twenty to twenty-five days. And subject is frequently busy with the mobile at least one forty-five A M, two A M, three A M, whole night. She is busy in mobile also. She is.
แต่นี่เป็นเพียงการตรวจสอบเบื้องต้น การจะได้ข้อสรุปต้องมีข้อมูลและหลักฐานที่ชัดเจนแน่นหนากว่านี้ ซึ่งเป็นหน้าที่ของนักสืบและต้องใช้เวลา เราติดตามรถของนักสืบทรอยไปห่างๆ เพื่อไม่ให้เป็นจุดสนใจ นักสืบทรอยเริ่มต้นที่เบาะแสที่ได้มาจากโทรศัพท์ มุ่งหน้าไปยังจุดที่คาดว่าจะเป็นบ้านของคนที่แฟนสาวอ้างว่าเป็นบ้านลุง
We have to find out the subject's uncle's location, as because she told lie uh, to her fiancé, right?
Mm-hmm.
Two houses there. Huh? She have three uh, uncle, two is here and one is far from Kolkata. So we are, I just, we have to know the uh, uncle is actually staying here or not.
Okay.
การสืบหาข้อมูลนี้ไม่ตื่นเต้นระทึกใจ เพราะเป็นกรณีไม่ซับซ้อน วิธีการคือเดินไปชวนคนแถวนั้นคุย ซึ่งก็เป็นกลุ่มคนที่พร้อมคุยทุกเรื่อง คุยอยู่ไม่นานก็ได้ความจริงว่า ห้องพักนี้เป็นห้องที่แฟนสาวมาเช่าไว้ ไม่ใช่บ้านญาติอย่างที่อ้าง มากกว่านั้นคือมีผู้ชายแวะเวียนมาไม่ขาดสาย จากห้องเช่า นักสืบทรอยขับรถไปตามหาบ้านเกิดของแฟนสาวตามข้อมูลที่ได้มา ซึ่งอยู่ไกลออกไปอีกฟากของเมือง ที่นี่นักสืบทรอยพบกับพ่อแม่ของแฟนสาว ข้อมูลที่เขาได้รับไม่เพียงแต่ตอกย้ำข้อมูลที่ได้เจอมา แต่น่าตกใจกว่า
Uh, the, the father and mother, the parents of that girl was there, is there, and the mother told me that she is already married.
Okay.
Yeah, she is already married and she's already married with different caste, and that's why uh, they just uh, they just don't want to make any relationship with that girl.
Okay.
Okay, but whenever when the case came to us that we we have information that she is already unmarried now.
ทุกอย่างชัดเจนไม่มีข้อกังขาอีกต่อไป นักสืบทรอยย้อนกลับมาที่สำนักงาน ชูจอยนั่งรออยู่แล้ว ในห้องทำงาน นักสืบแจ้งเรื่องราวทั้งหมดที่สืบค้นมาได้ในวันนี้ ชายหนุ่มนั่งคอตกรับข่าวร้าย ถึงแม้ว่าครอบครัวจะไม่ได้มีส่วนในการเลือกผู้หญิงคนนี้ แต่ก็ต้องบอกพ่อแม่อยู่ดีว่าเกิดอะไรขึ้นกับความสัมพันธ์ที่เขาเลือกเอง
আমার আমার ফ্যামিলির বাঁচিয়ে দিয়েছে আমাদেরকে, কারণ পরে কি বেরোতো যদি বিয়ে হতো, হয়তো বিয়ে বিয়ের পর কি বেরোতো আমি জানি না, হয়তো হতে পারতো আমাকে হয়তো মাকে হয়তো মেরে দিত।
จะเลือกเองหรือพ่อแม่เลือกให้ แต่ไม่ว่าเกิดอะไรขึ้น พ่อแม่ก็ยังคงต้องได้รับรู้ นี่บ่งบอกถึงอิทธิพลของครอบครัวที่มีต่อการใช้ชีวิตของชาวอินเดียได้เป็นอย่างดีในสังคมอินเดียมีความเชื่อว่า การแต่งงานเป็นขั้นตอนหนึ่งของวงจรชีวิตอันครบถ้วนบริบูรณ์ เมื่อถึงเวลา ทุกคนต้องแต่งงาน เช่นเดียวกับที่เมื่อถึงเวลา ทุกคนก็ต้องตาย
In India, marriage is still considered a destination. Destination in the sense that life, death and marriage. It's a sort of, a, we call it in social sciences, master status. If you're not married, you're just looked up on, especially a woman. There must be some kind of a mystery.
นอกจากจะเป็นความจำเป็นทางสังคมแล้ว การแต่งงานในคติของฮินดูยังเป็นหน้าที่ทางศาสนาอีกด้วย หลายสังคมก็มีวิธีการแต่งงานแบบคลุมถุงชนเช่นกัน แต่ก็เลิกราและลดน้อยไปตามเวลา ในอินเดียนั้น ความคิดความเชื่อหลายๆอย่าง รวมทั้งเรื่องการแต่งงานเปลี่ยนแปลงไปช้ามาก หลายคนและหลายสิ่งหลายอย่าง ยังคงเป็นเหมือนที่เคยเป็นมานานแสนนาน
Pure arranged marriage, where individuals, uh, actually do not have much to say, parents decide. This has been a long practice, uh, uh, you know, in pre-modernity everywhere. And in India, it is continuing, uh, also to some extent, uh, probably to an extent where we are unhappy.
เพราะการแต่งงานไม่ใช่เรื่องของคนสองคน แต่เป็นเรื่องของสองครอบครัว ในอินเดียยังเป็นเรื่องของชุมชนและระบบความเชื่อที่ค้ำจุนโครงสร้างสังคมอีกด้วย การแต่งงานที่พ่อแม่หาคู่มาให้ ก็นับเป็นการคลุมถุงชนอีกแบบหนึ่ง อาจจะไม่ถึงขั้นบังคับให้แต่งงาน แต่จะมีการเลือกคนไว้ให้ และให้ทำความรู้จักคุ้นเคยกันก่อนตัดสินใจว่าจะแต่งหรือไม่แต่ง ครอบครัวจะเลือกเฟ้นคนในวรรณะเดียวกันหรือใกล้เคียงกันที่มีคุณสมบัติเหมาะสมกัน โดยดูจากนามสกุลซึ่งเป็นสิ่งบ่งบอกวรรณะได้อย่างหนึ่ง ดูฐานะทางบ้าน ชื่อเสียงของพ่อแม่ ประวัติส่วนตัวของคนคนนั้น ความเฉพาะเจาะจงอีกอย่างของสังคมอินเดีย คือระบบวรรณะที่ยังคงเข้มข้น และมีอิทธิพลต่อความคิดจิตใจของคน การแต่งงานข้ามวรรณะเป็นเรื่องร้ายแรงที่ยอมรับไม่ได้ บางคนอาจถึงขั้นถูกตัดขาดจากครอบครัว และเป็นที่รังเกียจของสังคม ในวันเวลาที่ผู้คนและสังคมหลากหลายซับซ้อนขึ้น
নিয়ে ও পাশে বলে দিবে যে pass to station
นักสืบ เอกชนจึงกลายมาเป็น ส่วนประกอบหนึ่ง ในขั้นตอนการแต่งงานของคนอินเดียจำนวนไม่น้อย หลายครอบครัวที่
camera নিয়ে যাওয়া problem আছে।
ต้องการความมั่นใจใช้บริการนักสืบ ให้ช่วยสืบหาประวัติและภูมิหลังของคนที่จะมาแต่งงานกับลูกหลานของตัวเอง บางคนที่เลือกคู่แต่งงานเอง แต่ก็ยังพึ่งพาบริการนักสืบ อย่างเช่นชูจอยคนนี้ นอกจากจะเชื่อว่าทุกคนต้องแต่งงานแล้ว ผลสำรวจยังระบุว่าชาวอินเดียนั้นเข้าสู่ชีวิตแต่งงานเร็วกว่าชาติอื่นๆอีกด้วย โดยทั่วไป วัยรุ่นส่วนใหญ่มักจะเป็นวัยที่ไม่เชื่อฟังพ่อแม่ วัยรุ่นอินเดียก็หนีไม่พ้นความจริงข้อนี้ เรื่องอื่นๆ พวกเขาอาจมีความคิดและความต้องการของตัวเอง ซึ่งรวมถึงเรื่องความรักและการแต่งงานด้วย ถ้าต้องเลือกระหว่างการแต่งงานจากความรัก และจากคนที่พ่อแม่หาให้ แน่นอนว่าส่วนใหญ่แล้ว พวกเขาเลือกอย่างแรก
Love marriage, love marriage, obviously love marriage.
Okay.
What about you?
Love marriage. <laughs> Come here.
Love marriage.
I prefer love ka marriage.
Okay.
I prefer love.
I love love marriage.
Of course, love marriage.
แต่เมื่อถามว่าถ้าพ่อแม่จัดเตรียมคู่ไว้ให้แต่งงานแล้ว จะทำอย่างไร คำตอบของพวกเขากลับสร้างความประหลาดใจให้กับเรา
I agree my parents. R already যদি তার প্রতি আমার ফিলিংসটা এসে যায়, so I agree my not decision.
If the if parents said that, and it will be good for me now. Actually, their parents, their parents, and they know what is good for me.
I think I do not have any option. I have to go with my mom, mom and papa's uh, point of view. I have to go with arranged marriage.
I will go with my parents because they will know me and they will think about my future better than me actually. So I will go with my parents. Yeah, it will be a little heartbreaking though, but okay, fine.
การที่แม้แต่วัยรุ่น ซึ่งนับว่าเป็นวัยขบถหัวแข็งเอง ก็ยังไม่ปฏิเสธการแต่งงานแบบคลุมถุงชนอย่างจริงจังนั้น ไม่ใช่เรื่องแปลก เพราะนอกจากระบบวรรณะแล้ว อีกอย่างหนึ่งคือระบบอาวุโสที่ยังคงเข้มข้นเหนียวแน่นอยู่เช่นกัน พ่อแม่นอกจากจะเป็นผู้ให้กำเนิดแล้ว ยังเป็นผู้ควบคุม ชี้ทางและวางแผนชีวิตของพวกเขาอีกด้วย
Whenever they confront, uh, there is a difference between the parents' choice and their choice. They tend to be shaky. They tend to depend, they think their parents know best. That's why they haven't matured as an individual. The percentage is very still less that where, you know, parents are saying that, you know, okay, you do whatever you like to do. Those number of percentages are rare. That's why, see, the, the, the way they have been brought up is that you have uh, to obey your parents. Parents knows better.
วัยรุ่นที่อื่นอาจพบปะและเลือกคู่ครองได้จากหลาย ๆ ทางด้วยตนเอง วัยรุ่นที่อินเดียก็อาจทำได้ แต่เมื่อถึงที่สุดแล้ว พวกเขาก็ยังคงทำตามที่พ่อแม่ต้องการ เช่นที่เคยทำมาตลอดหลายชั่วอายุคน การแต่งงานในอินเดียเป็นเรื่องใหญ่และสำคัญมาก มันคือขั้นตอนหนึ่งของวงจรชีวิตอันบริบูรณ์ ไม่ต่างจากการเกิดและตาย ด้วยบริบทแวดล้อมเช่นนี้ คำตอบของวัยรุ่นอินเดียเกือบทั้งหมดที่เราถาม จึงเป็นสิ่งที่สามารถเข้าใจได้ ความคิดของคนทั่วไปในปัจจุบัน การเลือกคู่ครองเองและแต่งงานด้วยความรัก น่าจะเป็นวิธีการที่ดีกว่าการคลุมถุงชน แต่สิ่งหนึ่งที่น่าสนใจ คืออัตราการหย่าร้างของการแต่งงานแบบคลุมถุงชนนั้นมีน้อยมาก สาเหตุมาจากการแต่งงานแบบคลุมถุงชน คู่แต่งงานจะมีความคาดหวังน้อย แต่จะใช้การยอมรับพฤติกรรมของกันและกันมากกว่า ขณะที่การแต่งงานที่เกิดจากความรักนั้น มักจะเริ่มต้นด้วยการคาดหวัง ชูจอยปฏิเสธการคลุมถุงชนและเลือกคู่เอง แม้จะมีเวลาคบหาดูใจกันนานหลายปี แต่ก็ต้องพบกับความผิดหวัง ในขณะที่คู่แต่งงานคลุมถุงชนคู่นี้ ไม่เคยรู้จักกันมาก่อนเลย ไม่เคยแม้แต่จะเห็นหน้ากันจนกระทั่งวันแต่งงาน
প্রেম বলে কিছু হয়নি, আমি বিয়ের দিনেই একে দেখেছিলাম। আমার বাবা মা অ্যারেঞ্জ করেছিলেন, বাবা এবং মা দুজনে বলেছিলেন যে আমরা যেটা সিদ্ধান্ত নিই সেটা মেনে নিতে হবে। তারপরে এই বিয়ে হয়েছিল, বিয়ের দিনই এর সঙ্গে পরিচয় হয়েছিল। তারপরের থেকে
আমি আমার পিসির মেয়ের বিয়েতে গেছিলাম, দিয়ে বাবা মা সবাই গেছিলাম, দিয়ে আমার শ্বশুরমশাইও শ্বশুরমশাই গেছিলেন, আবার ননদ, আমার ননদ নন্দাই সবাই দেখে আমাকে পছন্দ হয়েছিল, দিয়ে বিয়ের কথাটা আমার মা বাবাকে বলেছিলেন।
พวกเขาครองคู่อยู่กันมานานกว่า ยี่สิบ ปีแล้ว และเป็น ยี่สิบ ปีแห่งความสุข
অবশ্যই অবশ্যই
অবশ্যই খুশি।
অবশ্যই arranged marriage না থাকলে একটা প্রত্যেকের মধ্যে কনফিউশন থাকতে পারে যে কী করেছে, উভয় উভয়ের প্রতি একটা সন্দেহ থাকে, যে কনফিউশনের তো ব্যাপার নেই। যেটা করেছে ঈশ্বরকে মেনে নিয়ে বাবা মা বলেছে এটাই ফাইনাল, এটাই ফাইনাল, এটাই ঠিক, এটাই মেনে নিতে হবে, এটাই এটাই ভবিতব্য, এটাই অদৃষ্ট, এটাই সব কিছু। ভুল করলেও মেনে নিতে হয়, ওপর যে আন্ডারস্ট্যান্ড ভুল তো হতেই পারে, রাগারাগি হতেই পারে, কিন্তু নিজেরা কম্প্রোমাইজ করে নিয়ে চলতে হয়।
ประชุนและรัตนาเป็นวรรณะพราหมณ์ ถือเป็นวรรณะสูงสุดของชาวอินเดีย เป็นวรรณะที่มีหน้าที่รับผิดชอบเรื่องพิธีกรรมและศาสนกิจ ประชุนบอกว่าเขาเคร่งครัดในศาสนามาก และแน่นอนว่ารัตนาภรรยาของเขาก็ถือปฏิบัติด้านศาสนาอย่างเคร่งครัดไม่ต่างจากเขา การสวดมนต์บูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในบ้านวันละสองครั้ง จึงเป็นสิ่งที่รัตนาปฏิบัติไม่เคยขาด ทั้งคู่มีโซ่ทองคล้องใจเป็นลูกชายสองคน คนโตเข้าเรียนมหาวิทยาลัยแล้ว คนเล็กเพิ่งอายุ สิบสี่ ปี ลูกชายทั้งสองมีความสนใจด้านอาชีพที่แตกต่างกัน ซึ่งปราชุนและรัตนาต่างบอกเราว่า ไม่ว่าลูกชายทั้งสองจะอยากเรียนและทำอาชีพอะไร พวกเขาจะไม่ขัดและพร้อมสนับสนุนเต็มที่ แต่เรื่องความรักนั้น พ่อแม่จะเป็นคนเลือกให้เอง
আমরা যেটা করেছি বাবা যেটা সেটাই মেনে নেবো, ওরা যদি লাভ marriage করে সেটাকে আমি মেনে নেবো না। হ্যাঁ, কারোরই যুক্তিতে ঠিক আছে, কিন্তু আমি বলবো আমার বাবা আমার থেকে অনেক বেশি বুদ্ধিমান। আমার বাবার দৃষ্টি আমি যতটা বুঝবো আমার ছেলে ততটা বুঝবে না। আমার থিঙ্কিংটা ওর থেকে অনেক ম্যাচিওর। সুতরাং আমি কখনো আমার ছেলে খারাপ চাইবো না, কখনো কারোরই কোনো বাবা কারোরই ছেলের বা সন্তানের খারাপ চায় না। আমার বাবা চায়নি যেমন আমার, আমি আমার ছেলে চাইবো না।
আমার তো মনে হয় অ্যারেঞ্জ ম্যারেজটাই ঠিক। লাভ ম্যারেজে মানে একটু মানে কিছুদিন যাওয়ার পরেই মনোমালিন্য, কথা কাটাকাটি এইসব হতে ডিভোর্স হয়ে যাচ্ছে এরকম।
ปราชุนไม่ใช่คนเดียวที่คิดแบบนี้ ชาวอินเดียที่อยู่ในฐานะพ่อแม่ แทบทุกคนที่เราพูดคุยด้วย ต่างก็ตอบเหมือนกับปราชุน
See, I'm a mother of one daughter. I really want my daughter should get uh, go for arranged marriage. That's my personal. Though I have, mm, I mean, when I have got married, I, I mean, in a love relation only I was in. But uh, over the experience of years, I think arranged marriage is better than love marriage.
না না, arrange marriage পছন্দ হয়।
I prefer arrange marriage. কেন?
আমার মেয়েরা সেরকম টাইপের নয় যে লাভ marriage করতে চায়।
আমাদের ঘরে ওইগুলো হয় না, আমরা ব্রাহ্মণ তো, যার জন্য আমরা ওগুলো করি না। যার জন্য সব দেখে শুনে বে খাওয়া দাওয়া হয়ে গেছে। সব ভালো ভালো সব শ্বশুর বাড়ি গেছে, মেয়েরাও শ্বশুর বাড়ি গেছে, বউরাও দেখে নিয়েছি, বউদেরও খুব ভালো, বউরা আমার কাছে আছে, তিনটে বউ, তিনটে ছেলে মেয়ে, তিনটে জামাই, নাতি পুতি, নাত নাতনিরও বিয়ে হয়ে গেছে। এটা আমার ছোটো মেয়ে, এটা ছোটো মেয়ের বন্ধু। এরা কানে কম শোনে, পড়াশোনা করে, এখন আঁকার ক্লাসে এসেছে।
আমরা হতে দেবো না। No.
Definitely I will not prefer love marriage.
No no no. हम लोग बिहार का हैं, मधुबनी जिला का झाजी हैं, मिश्रा जी हम लोग पंडित हैं। हम लोग अपना जात बरादर में देते हैं, गांव में, समाज में।
สำหรับคนคนหนึ่ง อยากแต่งงานหรือไม่อยากแต่งก็เลือกเองไม่ได้ แต่งกับใครก็ยังไม่รู้ แต่งไปแล้วจะมีชีวิตอย่างไรก็คาดเดาได้ยาก ในแง่นี้การคลุมถุงชนก็ไม่ต่างอะไรกับการกดดัน บีบบังคับ และจำกัดสิทธิ์ แม้ว่าการแต่งงานแบบคลุมถุงชนจะเรียกได้ว่าคร่ำครึล้าสมัย ไม่ตอบรับต่อชีวิตในโลกสมัยใหม่และกระแสสิทธิของบุคคล แต่ที่นี่การแต่งงานแบบคลุมถุงชนยังคงเป็นคำตอบสำหรับคนส่วนใหญ่ และจะยังคงเป็นไปอีกนาน ตราบเท่าที่พวกเขายังคงมีความเชื่อที่ว่า การแต่งงานนั้นเป็นขั้นตอนหนึ่งของทุกชีวิต เช่นเดียวกับการเกิดการตาย และมีช่วงเวลาที่ถูกต้องและสมควรของมันเอง
ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามชม Channel เล่าเรื่องรอบโลกกับดิฉันกรุณาบัวคำศรีฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจพวกเราต่อไปนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะสำหรับคลิปใหม่ๆที่เราจะนำมาลงค่ะ